สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องตัวอย่างเมืองโบราณในประเทศไทย นักเรียนรู้จักเมืองโบราณอะไรบ้าง เมืองหริภุญชัย เมืองพิมาย เมืองนครชัยศรี เมืองศรีเทพ เมืองสทิงพระ และเมืองยะรัง เมืองโบราณในภาคเหนือ เมืองหริภุญชัยตั้งอยู่บริเวณจังหวัดลำพูน เมืองท่ากาน อำเภอสันป่าตอง และเวียงเถาะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เมืองโบราณในภาคเหนือ เจดีย์กู่กุด วัดจามเทวี จังหวัดลำพูน เมืองโบราณในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมืองฟ้าแดดส่งยาง อำเภอกมลพิสัย จังหวัดกาฬสินธุ์ เมืองพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เมืองโบราณในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เมืองโบราณในภาคกลาง รวมไปถึงภาคตะวันออกและภาคตะวันตก เมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองคูบัว จังหวัดราชบุรี เมืองนครปฐมโบราณ จังหวัดนครปฐม เมืองศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี เมืองพงตึก จังหวัดกาญจนบุรี เมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นี้เป็นแผนที่เกี่ยวกับเมืองโบราณในประเทศไทยค่ะ เมืองโบราณในภาคกลาง รวมภาคตะวันออกและภาคตะวันตก เมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองโบราณในภาคใต้ เมืองสทิงพระ จังหวัดสงขลา เมืองยะรัง จังหวัดปัตตานี เมืองโบราณในภาคใต้ เมืองยะรัง จังหวัดปัตตานี สรุปความรู้ที่ได้นะคะ คือตัวอย่างเมืองโบราณในดินแดนไทยที่สำคัญ ได้แก่เมืองโบราณในภาคเหนือ เช่น เมืองหริภุญชัย เมืองโบราณในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น เมืองฟ้าแดดส่งยาง เมืองพิมาย เมืองโบราณในภาคกลาง เช่น เมืองอู่ทอง เมืองนครปฐมโบราณ เมืองศรีมโหสถ เมืองพงตึก เมืองศรีเทพ เมืองโบราณในภาคใต้ เช่น เมืองสทิงพระ เมืองยะรัง วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำ5ข้อ โดยให้นักเรียนอ่านข้อความ แล้วให้กาผิดหรือถูกทำลงในสมุด อย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ